สวัสดีครับอาจารย์
ครับ
เออเขามีโปรเจกต์อะไรนะ Secre7Room อะไรใช่ไหม
อ่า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 
ผมล่าสุดผมได้ไปฟังเพลงของเวียที่ร้องคู่กับส้มมารี
อ่า อ่า
เพอมากนะอาจารย์ฟังแล้วเป็นไงครับ
ประทับใจครับผมขนลุกเลยครับ
แอนหาวครับอาจารย์
<laughs> นี่มีเล่นมุกกับท่านผู้ฟังอีกเหรอ
อ้าวก็ช่องเราอยากขายความสุขไง
โอเคเอาความสุขความสุข
โอเค
อ่ะผมฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะครับ
ครับผม
เฮ้ยแบบ
ยังไงฮะอาจารย์
คือจะใช้คำว่าอะไรอ่ะ
ครับผม
เนี่ยผมมีหลายประเด็นให้วิเคราะห์เลยนะผมประทับใจมากคือผมไปเปิดดู
ครับผม ครับผม
ในสักรายการหนึ่งอะเขาแบบคือก็จะว่า
ครับครับ
ช่องก็ต้องเอาดารามาโปรโมทถูกป่ะเขาจะพูดถึงสัมภาษณ์ไอ้โปรเจกต์นี้เว้ย
อ่าแน่นอน ครับ
โอ้โหแบบเวียรอมานาน
ยังไงฮะ
10 ปีอะเวียมีความอดทนมากอยากจะ
10 ปี เออเออ
คือเวียก็มองว่าแต่จริงๆอันนี้อาจารย์ใจบอกผมมาก่อนแล้ว
ครับผม
คือบอกว่าแบบ ช่อง7เนี่ย
ครับ
นักร้องเสียงดีหลายคนไง
อ่าครับผม
คือก็จะว่า ช่องอื่นอาจจะแบบไปเน้นการแสดงอย่างเดียวแต่ช่อง7เนี่ยส่วนใหญ่เน้นการร้องเพลงด้วย
ครับผม
นะแล้วเวียก็เสียงดีอาจารย์ใจก็ยังชมนะบอกเวียเสียงดีแล้วทีเนี้ยก็คือ
ครับครับ
ก็ไม่คิดว่าเวียจะรอคอยมา10 ปีคือจริงๆ
<laughs>
คือก็จะว่าดาราบางทีอ่ะ เขาก็อาจจะมีความชอบอะไรบางอย่างแต่เนื่องจากเวลาจำกัดหรือโอกาสมันยังไม่อำนวยเขาก็ยังไม่นั่นเขาบอกโอ้ยเนี่ยเขาดีใจที่
ครับผม ครับ
ได้โปรเจกต์นี้และที่ผมชอบนะ
ครับอาจารย์
คือเราเห็นเวียเนี่ยเราจะเลือกถึงความเรียบง่ายความตรงไปตรงมาถูกป่ะแต่จริงเวียเขาลึกซึ้งอย่างที่บอกที่ผมบอกไว้อะไรนะไปเห็นโรงเรียนนะ
อ่าครับผม ครับผม เออ คิดถึงวัยเด็กอ่า
เวีย เวียบอกว่าเพลงนี้มันจะหม่นๆหน่อยแต่มันเหมือนก็เขาชอบผมจำไม่ได้แล้วว่าเขาพูดว่าทำไมเขาถึงชอบอะแต่ผมคิดว่าชีวิตคนเรามันมีทั้งสุขและทุกข์ไง
อ่า อืมอืม อ่าเห็นด้วยครับผม
แต่เวียเนี่ยเขาก็คือจดจำทั้งด้านดีและไม่ดีของชีวิตแล้วก็สังเคราะห์เป็นความงามของชีวิตได้
อืมอืมอืม อ่าครับผม
นะครับเนี่ย
ครับ
ผมก็เลยเอ้ยตัวตนเวียเพราะว่าถ้าเกิดเราเดานะ
ครับ
สมมติเราไม่รู้มาก่อนเราก็ต้องคิดว่าเวียต้องเสนอเพลงที่สดใสไงแต่ไม่ใช่แล้วเวียเจ๋งกว่านั้นอีกครับ
อ่า ครับผม
เวียนี่เป็นคนที่แบบ เขาฉลาดในการเลือกนะเหมือนกับว่าบางคนก็บอกเนี่ยเขาจะเลือกนางเอกเลยอะไรแบบเนี้ยเลือกนางเอกเลยที่มาเล่นกับเขาไงอันนี้ก็เหมือนกันเขาเลือกส้มมารีนะ
อืมอืม อืม ครับผม
ก็ขอบคุณแฟนคลับที่บอกข้อมูลนี้
ครับผมฮะฮะ
เขามองว่าเสียงของส้มมารีสดใสเขาบอกว่าแต่เนื้อเพลงที่มันเป็นหม่นหมองเขาว่าจะเอาให้มันมากบ
อ่า ครับผม
ให้มันลงตัวเห็นป่ะ
อ๋อ
คือแบบ
เฮ้ยคิดละเอียดนะ
ดิ
เนื้อเพลงอ่ะมันหม่นหมอง
อ่า
แต่เพราะเสียงของส้มมารีนั้นสดใสมันเลยเกิดความสมดุล
อ่า ใช่ ใช่
เกิดความ balance กันไง
เนี่ยแล้วก็มีคนชมในพันทิปเดี๋ยวผมต้องเปิดหน่อย
ครับผม อืม
นะ คือนี่แหละคือเฮ้ยเวียเนี่ยนะ
ครับผม
ผมบอกงี้เลยครับแฟนคลับที่ชื่นชมเวียเนี่ยนะไม่ผิดคนแล้วครับ
ครับผม
คนนี้เขาของจริงครับ
ครับผม
นะครับ
ฮะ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 
อันนี้เดี๋ยวผมไม่พูดถึงคนอื่นนะผมจะเน้นโฟกัสเพราะว่าไอ้บางทีเนี่ยเอางี้ก่อนเสียงลงตัวกันมากทั้งเวียและส้ม
ครับ ครับ อ่า
ส้มร้องเพลงเพราะมากเนื้อเพลงกินใจมากแต่เอาตรง
ครับผม
เอ้ยแต่อันนี้ผมไม่ได้เห็นด้วยนะแต่ตรงคีย์ร้องของเวียน่าจะสูงกว่านี้สักหน่อยนี่คีย์ต่ำไปหรือเปล่าเอ้ยผมไม่เห็นด้วยครับมาวิจารณ์เวียผมไม่ได้
โอเค
ไม่หรอกก็วิจารณ์ได้แต่หมายถึงว่าผมก็ว่าเพลงมันลงตัวแล้ว
อ่าอย่างนี้อ่ะดีแล้วเอางี้เดี๋ยวผมถามดีกว่าในเพลงเนี้ยอาจารย์ชอบท่อนไหนที่สุด
อ่า ชอบคำนี้ ชอบ จริงๆมีสองท่อนแต่ว่าท่อนแรกเลยครับ
อ่าครับผม
คนไม่เอาไหนขอบคุณที่คุณผมต้องขอโทษแล้วเพราะผมค้นเนื้อไม่เจอ
อ่า อ่าอ่า
ผมเป็นคนที่ทักษะการฟังไม่ค่อยดี
อ่า
นะผมก็จะจำไม่ได้
อาจจะโค้ดมาไม่เป๊ะๆแต่ความหมายประมาณว่า
อ่ะ อ่ะ อ่ะขอบคุณที่แบบว่ามันรักคนไม่เอาไหน
ยังไงฮะอาจารย์ประทับใจท่อนนี้ยังไงฮะ
คือ ผมสังเกตหลายอย่างแล้ว พวกดาราเนี่ยนะ ดูเหมือนเป็นคนมั่นใจนะเพราะดาราต้องเปล่งออร่าแต่จริงๆอะผมว่าหลายคนมีความไม่มั่นใจ
ครับผม ครับผม
เวียอาจจะมั่นใจก็ได้แต่ว่าเขาจะมีความอะไรบางอย่าง คือไม่แปลกเพราะอะไรรู้ไหมครับเพราะดาราเนี่ย
ทำไมฮะอาจารย์ ครับอาจารย์
จะแสดงหนังได้ดีต้องมีอารมณ์สูงถูกไหมถ้าคุณมีอารมณ์น้อยมันก็ไม่พอเพราะงั้นเนี่ย
อ่าครับผม ครับผม
ดาราก็มีอารมณ์ emotional สูงเพราะงั้นเวียเนี่ยบางทีบางมุมเขาอาจจะไม่มั่นใจตัวเองแต่ไม่ใช่ข้อเสียนะเพราะว่าเขาแสดงได้ขนาดนี้มันไม่เกี่ยวแล้วไง
ครับครับ ครับผม ครับผมครับ
แต่หมายถึงว่าผมสังเกตหลายคนไงแล้วแบบอันนี้ผมไม่รู้จะไปอ้างอิงดีป่ะ
อ่า ยังไงไงฮะ
ผมเคยเจอแต่อันนี้เจอแค่เห็นนะผมไม่ได้ไปสัมผัสเขาผมเคยเจอหนุ่มกรรชัยในงานเลี้ยงอันหนึ่งผมก็ดูเขาเหมือนกับเป็นคนเก็บตัวนะ
ครับ ครับ อ่าอ่าอ่า
เขาจะว่าแต่เราดูในภาพไหนว่าเฮฮา
ข่าวใส่ไข่นี่ฮามากเลยนะแซวคุณมดดำอะไรไปเรื่อยอ่ะ
นั่นแหละ คือนั่นแหละผมและผมไม่ใช่แค่เห็นนะผมเคยอ่านหนังสือหรืออะไรมาเยอะเขาบอกบางทีดาราหรือคนที่แสดงออกภายนอกอะว่าเข้มแข็งอะไรเงี้ยหรือว่าแสดงออกภายนอกว่า
ครับ
friendly แต่จริงเขาอาจจะเป็น introvert ก็ได้
อืมใช่ใช่
เพราะงั้นเนี่ยผมว่าไม่แล้วคนเหล่านี้มักจะเป็น ดาราหรือเป็นคนที่เทพไงคือคนที่เทพมักจะมีจุดบางมุมที่ซ่อนอยู่ไงคือแน่นอนคนเทพมันย่อมไม่เหมือนคนธรรมดาไง
เออ ครับ ครับ อ่าใช่
ผมว่าเวียก็น่าจะเป็นแบบนั้น
อ่า
คือเขาอาจจะมีความไม่
อ่า
แบบว่าไม่มั่นใจในบางมุมไหมแต่เพราะตรงเนี้ยแล้วมันเลยทำให้เขา
อ่าครับผม เทพ
มีความเทพนั่นแหละ
เออเออเออ
เหมือนกับคุณเคยได้ยินไหมที่บอกว่าคนดังๆในประวัติศาสตร์เนี่ยนะจูเลียสซีซ่าอะไรเงี้ยเป็นลมบ้าหมูนะ
ครับผม ครับผม ครับ อ๋อเหรอเออเออ
แต่ตรงเนี้ยมันทำให้ไม่รู้ว่าคือมัน
เออเออ
ไม่รู้ว่าคืออะไรเพราะว่าอะไรรู้ไหมครับ
เอออันนี้ผมเคยได้ยินนะรู้จักริชาร์ดแบรนสันไหม
อ๋อที่บอก
เอออันนี้เขาก็มี
มีปัญหาเรื่อง dyslexia
เออ
อ่านหนังสือมีปัญหาเอ้ยผมทิ้งท้ายไว้อันหนึ่งครับ
เออ เออเออ
ผมอ่านนิยายของหงอี้ครับ
ครับผม
คือหงอี้อาจจะมั่วแหละแต่เขาบอกว่านรลักษณ์10สมบูรณ์เนี่ยไม่ดี
นี่ถ้าอยากรู้ว่านรลักษณ์สิบสมบูรณ์คืออย่างไรต้องอีกคลิปหนึ่งแล้วไม่งั้นมันจะยาวไป
อ่า อ่า โอเค
ถ้าอยากรู้ให้คอมเมนต์มา
อ่า คอมเมนต์มา
อ่า
คือสรุปแล้วก็คือว่าแบบนี่แหละคือคนเราจะมีจุดบกพร่องไม่เป็นไรนะเขาบอกว่านรลักษณ์9 9สมบูรณ์1บกพร่องหรือ1สมบูรณ์9บกพร่องกลับดีกว่าด้วยนะ
อ่า
มันแปลกมากเลยนะเพราะงั้นเนี่ยติดตามเพราะเวียผมไม่รู้ว่ามีความบกพร่องป่ะแต่อย่างที่บอกคำว่าผู้ชายเทาๆเนี่ย
อ่า
มันก็สะท้อนบางอย่างไง
อ่า
แต่ไม่ว่าเวียจะบกพร่องแค่ไหนเราก็รักเวียนะฮะฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เราด้วยนะครับสวัสดีครับ
ครับ ครับ